สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนรู้การตลาดออนไลน์ โดยผม Somprasong Dangvisut หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามโค้ช AD2P นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆได้รู้กันว่า 10 นิสัยตอนเช้าที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนั้นต่างจากคนอื่นอย่างไรนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าอะไรที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนั้น มีความเครียดน้อย มีความสุข และทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่นๆ สาเหตุก็คือพวกเขารู้ว่าอะไรบ้างคือเรื่องที่สำคัญสำหรับเขา โดยเฉพาะในเวลาตอนเช้าที่เขาตื่น สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งแรกไม่ใช่เช็คอีเมล แต่เป็นเวลาที่เขาให้กับตัวของเขาเอง และทำธุระส่วนตัวของเขาที่สำคัญก่อนอันอื่น วันนี้เราเลยเอา 10 นิสัยตอนเช้าที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนั้นต่างจากคนอื่นมาฝากกันครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. ตื่นเช้ามาก แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่าเวลามีค่ามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะเลือกที่จะตื่นเช้าสุดๆ บางคนตีห้า บางคนตีสี่ครึ่ง หรือจะตีสี่เลยก็มีนะครับ เพราะนอกจากเขาจะมีเวลามากกว่าคนอื่นๆแล้ว เขายังมีโอกาสใช้เวลาตอนเช้าทำเรื่องของตัวเองก่อนที่จะทำงานอีกด้วย เพราะฉะนั้นลองเริ่มตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมวันละ 15 นาทีไปเรื่อยๆนะครับ รับรองคุณจะได้ใช้เวลาอันสุดคุ้มแน่ๆเลยครับ 2. ออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ และนี่ไม่ใช่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นการออกกำลังกายอย่างหักโหมนะครับ หรือเผาผลาญมากๆ เท่านั้น เพียงการเล่นโยคะยืดเส้นยืดสายก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพราะการออกกำลังกายไม่ใช่แค่ทำให้สมองปลอดโปร่ง สุขภาพดีเท่านั้น แต่มันยังให้คุณจัดการกับความเครียดได้ง่ายกว่าด้วย เพราะฉะนั้นหาเวลาออกกำลังกายเริ่มต้นจากวันละ 10-15 นาทีในตอนเช้า อาจจะเต้นแอโรบิกหรือวิ่งจ็อกกิ้งในบริเวณบ้านของคุณ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วล่ะครับ 3. ชั่วโมงแห่งพลัง แรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นทำงานไปเรื่อยๆ ก็อาจจะหมดได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเติมมันอยู่เรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทำกันนะครับ ในตอนเช้าเขาจะอ่านหรือฟังบทความหรือวิดีโอที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจ หรือแรงกระตุ้นในการทำงานของเขานั่นเองนะครับ ลองใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีตอนเช้า อ่านหรือฟังเรื่องราวดีๆ ที่ให้กำลังใจคุณสิ ทั้งวันของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเลยนะครับ 4. จดบันทึกความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่คุณได้รับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าดูแปลกๆ แต่ลองคิดใหม่นะครับ ความสุขไม่ได้มาจากการโหยหาสิ่งที่คุณยังไม่มีนะครับ แต่มันคือ การซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีแล้ว ได้รับแล้วต่างหากล่ะครับ และนี่คือสิ่งที่คนที่สำเร็จเขาทำกันนะครับ เพื่อสร้างโลกในแง่บวก ให้ทุกวันในการทำงานของเขานั้นมีความสุขในทุกๆวัน จดหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณเพราะคุณได้มันมาหรือ สำเร็จแล้ว แม้เป็นสิ่งเล็กๆก็ตามนะครับ 5. ถามคำถามกับตัวเองนะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณยังจะทำสิ่งที่คุณกำลังจะทำในวันนี้หรือไม่นะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ยาก และถ้าคุณพบว่า คุณตอบว่าไม่หลายครั้งเกินไปใน1สัปดาห์นะครับ คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ ในข้อที่ 6 ทำเรื่อง ที่ยากที่สุดก่อน ในตอนเช้าที่คุณมีพลังเต็มถังไปด้วย มีสมองที่สดชื่น คุณนอนอิ่ม เพราะฉะนั้นการทำงานที่ยากที่สุดก่อน คุณจะมีโอกาสที่จะทำมันให้สำเร็จลุล่วงได้ง่ายกว่า ในทุกวันเลือกงานที่ยากที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง แล้วทำมันให้เสร็จก่อนที่คุณจะทานข้าวเช้าเสียด้วยซ้ำนะครับ 7. พูดคุยกับคนที่คุณรัก ไม่ว่างานของคุณจะยุ่งแค่ไหน อย่าลืมใส่ใจคนที่คุณรักในตอนเช้า คือเวลาที่ดีที่ในการพูดคุยถามไถ่กับคนที่คุณรัก อาจจะคุยถึงแผนการวันนี้ของแฟนคุณหรือลูกคุณว่าจะทำอะไรบ้าง บางที อาจจะตั้งไว้1วันต่ออาทิตย์ที่คุณจะออกไปทานข้าวเช้าในร้านใกล้บ้าน และนี่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรักอยู่ยืดแน่นอนครับ ในข้อที่ 8 นี้เป็นการวางแผนงานและกลยุทธ์ ถ้าคุณไม่ใช่เวลาเพียงเล็กน้อย วางแผนในหัว ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะเดินไปถูกทางหรือไม่ คุณจะสำเร็จเป้าหมายระยะสั้นที่คุณตั้งไว้หรือไม่ เพราะฉะนั้นลองใช้เวลาราว 10 นาทีวางแผนดู มันจะทำให้คุณนั้นควบคุมเวลาใน 1 วันของคุณได้ดีขึ้น เชื่อผมสิครับ 9 นั่งสมาธิ เคลียร์หัวให้โล่ง ทำใจให้สงบ ให้ความเงียบและสันติจากภายในเกิดขึ้น ใช้เวลาไม่กี่นาทีในการนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ วิธีนี้จะช่วยให้คุณรับมือกับความเครียดที่มีอยู่ หรือกำลังจะมีในแต่ละวันได้ดีเลยล่ะครับ จำไว้ว่า 90% ของโรคต่างๆ เกิดจากความเครียด เพราะฉะนั้นหยุดสักนิด แล้วตั้งมั่นที่ลมหายใจของคุณ นั่งสมาธิแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ 10 กอดลูกๆของคุณ นี่คือข้อสำคัญคนที่มีลูก มีครอบครัว อย่าให้คุณต้องกลายเป็นพ่อแม่ที่ทำงานหนักจนจำวันเกิดลูกของตัวเองไม่ได้ ในตอนเช้าช่วยลูกของคุณนั้นจัดการตัวเองก่อนไปโรงเรียน เรื่องแต่งตัวอาหารเช้า แล้วกอดเขาก่อนส่งไปโรงเรียน นี่จะเป็นการสร้างสายใยในครอบครัวของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวละครับ และนี่ก็คือ 10 นิสัยตอนเช้าที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนั้นต่างจากคนอื่นนะครับ กรุณากดติดตามหรือถูกใจ แล้วแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนของคุณได้รับรู้ แล้วผมจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางของความสำเร็จ สวัสดีครับ